มันจะเอาใจกันเบอร์นี้เลยเหรอคะ
เปิดเพลงคลายเครียดให้หมากล่อมหมา
เขามีอะไรให้เครียดคะถามจริง
งานเยอะ
ๆเหรอ
ธุรกิจหนัก
อืม
ใช่ไหมลูกเครียดนะ ขายของออนไลน์ ที่นี่คนขายของออนไลน์เยอะนะเครียด ผมไม่รู้จะไปไลฟ์ขายของยังไงครับ คนไลฟ์เต็มไปหมดเลย เศรษฐกิจไม่ดี
ไม่มีใครจ้างงานเหรอคะ
ใช่
จะทำท่านอน
ก็เลยเครียดครับต้องแบบผ่อนคลายนิดนึง เครียดจากการทำงานเครียดจากการประกอบอาชีพ กับธุรกิจใช่ไหมลูก